อากาศดีแท้วันนี้ครับ หลังฝนตก เราก็มาตกปลากัน หมานไม่หมานค่อยว่ากันครับ ตกปลาแถวบ้านครับ เราชอบเรามาสายธรรมชาติ สายธรรมชาติครับ บ่อไม่ชอบครับ อ้าวรอยฝนตกแรงคันด้วยนี่ ครับนี่ก็พาชมบรรยากาศหมายกันครับผม ก็ตรงขามครับที่เดิมครับ เยื้องๆกันมาหน่อยหนึ่งครับที่เดิม เรามาลองย้ายที่กันเลยครับ ไม่รู้จะหมานไหม น้ำก็เปลี่ยนสีครับ น้ำใหม่มาครับผม ก็ไม้สวยอยู่ครับ ลองเปลี่ยนฝั่งดูครับผม ไม่รู้จะมีตัวไหมเปลี่ยนฝั่งแล้วไปครับรับชมกันเลยครับผม นี่เราก็ สาดครับ มันเหลือแล้วก็ น้ำสาด ให้มันฟุ้งครับ ติดกิน โอ้ย ไป ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนานานักตกปลาตกชิงหลิวทุกคนครับผม หลังจากห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยครับ มัวแต่ทำงานอยู่ครับ ภารกิจเขาไร่เขาสวนครับ ก็วันนี้ก็จะมาตกในระยะสี่ห้าเหมือนเดิมครับ บาลานแตะสองจะขอเหมือนเดิมครับผม เสื้อก็ตัวเดิมครับ เสือหมานครับ เสือหมานสีแดง แต่ไม่รู้จะหมานไหมครับวันนี้ ไปครับรับชมกันเลยครับผม อ่อยไว้แล้วครับ ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ ไปทีนี้มาทีนี้โอ้ทำไมทุ่นเป็นงี้เนาะครับผมครั้งนี้ก็แห้วครับ หลังจากห่างกันเดือนหนึ่งครับไม่ได้มาตกแห้วเลยครับ เซ็งครับ นั่งสี่ชั่วโมง เงียบกิ๊บไม่มีอาการทุ่นเลยครับ ก็เดี๋ยวเหยื่อเหลือครับ เราไปโยนอ่อยที่ใหม่เลยครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับผมหมายที่จะโยนอ้อยไว้ นี่ครับหมายสวยๆเลยครับสวยหมดปี <laughs> แต่ไม่เคยได้ มาลองดูครับนี่ เดี๋ยวสลับเป็นกล้องหลังก่อนครับ นี่ครับ หมายครับเป็นอ่าง เก็บน้ำเล็กๆครับ แต่ว่าไม้นี่มีชะโดกวนอยู่นะครับ ก็เหยื่อเหลือครับนี่ เหยื่อเหลือ ไปครับโยนหน่อยกันเลยครับผม ไป โยนไปงั้นแหละครับ นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องไร่สวน channel ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวว่างๆก็จะมานั่งโต๊ะให้ น้าๆได้ชมกันครับ โอ้ ไม่ท้อครับ สู้ต่อไป สวัสดีครับ ครับพอดีกำลังกลับบ้านครับ ก็ที่โยนหน่อยไปเมื่อกี้นี่ ปลาหน่อยเขา ปลาหน่อยเต็มเลยครับ ดูครับ ปลาซิวหน่อย โอ้โห ดูครับได้กินเหยื่อ <laughs> ดูครับเต็มเลยครับ ไปครับผมกลับบ้านแล้วครับผม บ๊ายบาย